สวัสดีครับ พบพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า มื้อนี้ฝนตก ฝนตกปลาสิลงตงลงลีเลยครับ บัดทีนี้ นี่ครับ บรรยากาศนี่แหละ นี่เด้ ฝนตกดีขนาดครับ โอ้ เมื่อกี้นี่ผมล้างถ้วยอยู่หั่นครับ บ่อนโอ่ง ฟ้าผ่าลงเปิ้งเลย ไคอยู่มีสายล่อฟ้าอยู่แท่งครับผม ไปสั่นเก็บเหลือแต่ซื่อ กำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่ แต่ตึ้มลงมาแบบแฮงนะครับผม ดีแต่มีสายล่อฟ้าอยู่ถังสูงๆ ครับผม บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน กินข้าวแลงก่อน นี่ครับ มื้อนี้ผมได้เห็ดขอนขาวบ่อนล้างจานล้างถ้วยแล้วครับ มีเหง้าขามอยู่หั่น ก็เลยสิหมกเห็ดขอนขาวครับผม หมกหม้อเห็ดขอนขาว นี่ครับ กับตำบักหุ่งนี่ครับ เมนู 0 บาทครับมื้อนี้ มาเด้อครับ มากินข้าวนำกันยามแลงครับผม สวัสดีครับ โอ้ ฝนตกปลาลงลีลงตอนครับผม แต่บ่ได้เฮ็ดไว้ดอกหวา เฮ็ดบ่ทันแล้วล่ะ พอดีได้แนวมักเลยครับ ได้แนวแซ่บอีกแล้ว หลายอยู่เด้อ อยากบอกอยู่ครับผม โอ้ ล้างเรียบร้อย ปึ๊บ นะครับ โอ้ย เสียดายมีผักอีตู่ใส่ครับผม นี่ ปลาแดกครับผม อุ้ย ลงหลายแท้ โอ้ ยอดไปเลยครับ เอาออกจักหน่อยก่อน มันสินัวโพด ข้าวคั่ว โอ้ ยังบ่ใส่ดอก เดี๋ยวมันจะเค็มโพด ครับ หมกหม้อครับผม หมกหม้อเห็ดขอนขาว เดี๋ยวใส่น้ำหลายหน่อยครับ เพราะว่าให้เห็ดสุกนะครับ เห็ดบ่อ่อนปานใด เดี๋ยวกันนะ เบิ่งกระดูก อุ้ย สุดยอด ติโถ นี่ครับ หมกหม้อครับ เดี๋ยวน้ำ บิ๊กจะไปไหนเนี่ย ไปกินข้าว ผมสิบอก ผมตำบักหุ่งแล้วแล้ว ผมเลยสิว่าสิเอาหม้อลงไปเทไอ้หมกหม้อเห็ดเรียบร้อย ผมก็เลยเอาครกวางข้างๆ กันกับหม้อ ผมตักน้ำใส่หม้อ ผมก็ตักน้ำใส่ครกนำพร้อม ตำบักหุ่งยังเอาออกอยู่ <laughs> บ่ได้กินกับตำบักหุ่ง โว้ <laughs> เลยสาดถิ่มแล้ว น้ำเต็มครกเนาะ ลืมคิดพ้อว่ายังได้ตักตำบักหุ่งออกจากครกอยู่ ลงเทน้ำใส่ก่อนครับผม <laughs> นี่ครับ หมกหม้อ <laughs> ตำบักหุ่งบ่ได้กินซ้ำนะเว้ย เออ เป็นหยังครับ พออยู่พอกินแล้วส่ำนี้เนาะ ดุกดิกนะ เนาะ ตาลาดุกดิก เกลือเพิ่นแล้วครับ หว่างมาฮอด ห่อปลามาให้เพิ่น กับทอดไข่ผสมใส่ข้าวให้เพิ่นเว้ย ตำหุ่งไว้กินจ้ำ เอาลูกนี่ เป็นยังไงวะครับผมมือนี่ น่าอยากเลยมึง ยากครับ ตำหัวครับก็ไม่ได้กิน โจ๊กเขาก็ล่ม นั่น ไม่ครับคุณตูใส่ซื้อครับผม ถ้ามันยอดเหรอวะ ปรุงเทีเดียวไว้ พอดีเลยครับผม ช้อนทดเอาดีกว่า รสจัดมากครับ อย่างนี้คืนเลย ฝนเศร้าเหรอครับ เขานี่หนึ่งนะครับ ออกมาแต่เว้นเนาะ จะเลิกงานครับแล้วจกเขามา ยัง แซ่บคือเก่าครับผม อีกแล้วครับผมได้ยามอยู่ แซ่บ ดีอยู่ผมตัก ออกจากหม้อแล้ว ตัวตำหุ่งจะตักออกจากโคกนะเทน้ำใส่ก่อนโอ้ย เรื่องครับผมแซ่บ เสียวครับว่าเบิด เบิดได้ครับเนี่ย ตอนเห็ดเบิดแล้วครับ บอกอยู่ หามีผักอีตู่ด้วยครับเนี่ย มีผักอีตู่ซ้ำใด เบิดแล้ว มันโดนกินเที่ย แซ่บอยู่เว้ยครับผม หมกหม้อเห็ดขอนขาว พบพ้อกันใหม่ครับผม กับเมนูอยู่ไฮ่อยู่นาอีกแล้ว คือเก่าแล้วครับผม บ่ไปอยู่นำหมอกนำเมืองแล้ว ฝนเซาแล้ว อาจจะบ่เห็นปานใด เอาปลาปล่อยอยู่เด้อครับเด้อ แต่ว่าบ่เห็นหุงปานใดครับผม อยู่ดีมีแฮงครับ สวัสดีครับ ลืมฝากไปติดตามทางเพจพร้อมเลยนะครับเด้อ เพจเฟซบุ๊กกะบ่าวพันธุ์พื้นเมืองเหมือนเดิมแหละครับผม ฝากไปกดติดตามยอดนั่นยังแต่ผ่านนักเกียร์อยู่ครับผม ฝาก สวัสดีครับ